เจริญพรสุนทรวาที ปีใหม่ปีนี้ สองห้าหกห้า ปีนี้ขานเสืออย่าเบื่อระอา สองปีผ่านมาการค้าไม่ดี เพราะโรคโควิดติดกันเกลื่อนกลาด โรคลามระบาดไปทุกถิ่นที่ เจ็บไข้ตายล้มจมธรณี ทุกทิศทุกทิศถิ่นที่มีแต่น้ำตา วัคซีนมีน้อยต้องคอยยาวนาน ชาติไหนหย่อนยานต้องคอยนานหนา ต้องพึ่งยาไทยสมุนไพรนานา ต้มอัดเป็นยารักษากันไป เศรษฐกิจจะเริ่มก็ถูกเติมซ้ำ ต้องทนบอบช้ำจนน้ำตาไหล ไม่มีจะกินทั่วถิ่นแดนไทย อีกทั้งยังไร้ซึ่งการเยียวยา ประกาศล็อกดาวน์ราวคนเป็นด็อก ขังอยู่ในคอกห้ามออกเยี่ยมหาเยี่ยมหาอยู่กินอย่างไรก็ไม่นำพา จึงกินน้ำตาทั่วฟ้าเมืองไทย อุทกภัยในฤดูฝน ฝนเทมากล้น ฝนเทมากล้น น้ำมากหลากไหล เคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติทั่วไป อาศัยน้ำใจคนไทยช่วยกัน เศรษฐกิจฝืดเคือง การเมืองฟอนเฟะล่อกันเละเทะ บ่มีใครยั่น ประท้วงปะทะ จนถึงประจัน นับวันนานวันปะทุเป็นไฟ ไม่มีใครหนาสร้างสามัคคี ไม่มีใครหนาสร้างสามัคคี ถ้าเป็นอย่างนี้จะอยู่ชะไหน นี่เหลือเมืองนี่หรือเมืองทองของผองชาวไทย อยู่กันอย่างไรไตรตรองให้ดี ปีพยัคฆาสองห้าห้าหก ปลอดโรคโรคากายาสุขี โควิด สิบเก้า รุมเร้าราวี หมดกันเสียทีให้มีโชคชัย ทำมาหากินทรัพย์สินทวี ขอให้ท่านมีความสุขสดใส กอบกิจการงานอันใดๆ ขอท่านจงได้สมดังใจปองเทินขออำนวยพร